สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ อยู่กับช่องพระเครื่องพระบ้านเว้นวรรคราคาถูกนะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 290 นะคะ เป็น EP ฉบับปัจจุบันวันพุธที่ 21 พฤษภาคม 2568 นะคะ วันนี้มาเจอกันรอบเย็นนะคะพี่ๆนะ ชอบองค์ไหนรายการไหนนะคะ อย่าลืมแจ้งหมายเลข EP 290 แล้วตามด้วยหมายเลขรายการนะคะ วันนี้นะคะมีหลากหลายรายการเลยนะคะ มีหลายราคานะคะพี่ๆนะ รายการที่ 1 ถึงรายการที่ 22 นะคะ รายการที่ 1 ถึงรายการที่ 22 รายการละ 300 บาทค่ะ ส่วนรายการที่ 24 23 และ 24 นะคะ รายการที่ 23 และ 24 รายการละ 400 บาทนะคะ ส่วนรายการที่ 25 ค่ะ เป็นพระกรอบ 5 องค์นะคะ ราคา 500 บาทค่ะ ส่วนรายการสุดท้ายรายการที่ 26 เป็นราคา 700 บาทนะคะ พี่ๆสามารถรับชมดูก่อนได้นะคะ ดูให้ชอบ ดูให้ใช่ ดูให้ถูกใจพี่ๆก่อนนะ ชอบรายการไหนถูกใจรายการไหนพูดคุยกับน้องก่อนได้นะคะ โทรสายด่วนได้เลยนะคะ 087 626 2939 ค่ะ เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ ท่านไหนฟังไม่ทันฟังไม่ชัดเจนนะคะ น้องทิ้งเบอร์โทรพร้อมลิงก์ไลน์ไว้ให้ใต้แสดงความคิดเห็นของ EP นี้แล้วนะคะ เลื่อนลงมาดูด้านล่างก่อนได้นะคะพี่ๆนะ มีบริการเก็บปลายทางแล้วก็โอนเงินนะคะ มี 2 ช่องทางให้พี่ๆเลือกนะคะ ปลายทาง 1 รายการบวกค่าจัดส่ง 50 บาทค่ะ 2 รายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีค่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนเงินจัดส่งให้ฟรีตั้งแต่รายการแรกไม่มีบวกเพิ่มนะคะ น้องจัดส่งของทุกวันใช้เป็นขนส่งไปรษณีย์ไทยจัดส่งเป็นแบบด่วน EMS ให้เลยนะพี่นะ ก่อนจะไปรับชมด้วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องของน้องด้วยนะคะ มาค่ะเริ่มที่รายการแรกกันเลยนะคะพี่นะขออนุญาตซูมค่ะ รายการที่ 1 ค่ะ รายการที่ 1 เป็นหลวงปู่ทวดค่ะ รายการที่ 1 เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ 300 บาทค่ะ ด้านหลังค่ะ หลวงปู่ทวดองค์นี้นะคะ 300 บาทนะคะพี่ๆนะ สวยๆเลยนะคะ อยากชมรูปภาพเพิ่มเติมที่ชัดเจนนะคะ แอดไลน์ทางเบอร์โทรได้เลยนะคะพี่ๆนะ ไม่มีไลน์ปิดด่วนโทรสายด่วนแล้วแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ให้ครบถ้วนนะคะ องค์นี้สำหรับรายการที่ 1 ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 เป็นพระกุเก่าหลวงพ่อเปิ่นค่ะ รายการที่ 2 นะคะ 300 บาทค่ะพี่ๆด้านหลังค่ะ เป็นพระกุเก่านะคะ หลวงพ่อเปิ่นค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่3ค่ะ รายการที่3เป็นรูปหล่อพระกิ่งค่ะ รายการที่3รูปหล่อพระกิ่งนะคะ รายการที่1ถึงรายการที่22รายการละ300บาทนะคะพี่ๆนะ ใต้ฐานมีรอยจานชัดเจนค่ะ องค์นี้เป็นรายการที่3นะ รูปหล่อพระกิ่งค่ะ ต่อไปรายการที่4ค่ะ รายการที่4เหรียญหลวงพ่ออีค่ะ รายการที่4เหรียญหลวงพ่ออีนะคะ เรียมกรอบเก่าๆเลยนะคะพี่ๆนะ2473ค่ะ องค์นี้รายการที่4ค่ะ เหรียญหลวงพ่ออีค่ะ ถัดมาค่ะ รายการที่5ค่ะ รายการที่5นะคะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะค่ะ รายการที่5เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ฉิมพีค่ะ2518ค่ะ รายการที่5ค่ะพี่ๆเหรียญหลวงปู่โต๊ะค่ะ ต่อไปรายการที่6ค่ะ รายการที่6เหรียญหลวงพ่อเกษมค่ะ รายการที่6เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมค่ะ มีบริการปลายทางเราก็โอนเงินนะคะ ปลายทาง1รายการบวกค่าจัดส่ง50บาทค่ะ2รายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีค่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนเงินจัดส่งให้ฟรีตั้งแต่รายการแรกไม่มีบวกเพิ่มนะคะ เบอร์โทรติดต่อโทร 0876262939 ค่ะ ต่อมารายการที่7เป็นพระปิดตาเก่าๆค่ะ300บาทค่ะ รายการที่7นะคะพระปิดตาเก่าๆค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปรายการที่ 8 ค่ะ รายการที่ 8 เหรียญหลวงพ่อกันค่ะ รายการที่ 8 เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ นี่นะคะพี่ๆนะ องค์นี้สำหรับรายการที่ 8 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อกัน ต่อไปรายการที่ 9 ค่ะ รายการที่ 9 นะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดเศียรโตค่ะ รายการที่ 9 นะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดเศียรโตค่ะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมค่ะ นี่นะคะสำหรับรายการที่ 9 ค่ะพี่ๆ ต่อไปรายการที่ 10 ค่ะ รายการที่ 10 เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่ 10 นะคะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะ นี่ค่ะด้านหลังค่ะ 300 บาทนะคะสำหรับรายการที่ 10 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 11 ค่ะ รายการที่ 11 เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ รายการที่ 11 เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ นี่นะคะ องค์นี้สำหรับรายการที่ 11 ค่ะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ สักครู่นะคะพี่ๆนะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 12 ค่ะ รายการที่ 12 เป็นเหรียญหลวงพ่อดำค่ะ รายการที่ 12 นะคะ เหรียญหลวงพ่อดำค่ะ ด้านข้างค่ะ ชอบองค์ไหนรายการไหนนะคะ แจ้งหมายเลข EP 290 ตามด้วยหมายเลขรายการได้เลยนะคะ พูดคุยกับน้องก่อนได้นะคะ ไม่มีไลน์สามารถโทรสายด่วนปิดด่วนแล้วแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ให้ครบถ้วนนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 13 ค่ะ รายการที่ 13 เหรียญอาจารย์ฟั่นหน้ากากทองค่ะ รายการที่ 13 ค่ะ เหรียญอาจารย์ฟั่นหน้ากากทองค่ะ 2507 ค่ะ นี่ค่ะ เหรียญอาจารย์ฟั่นหน้ากากทองนะคะ ต่อไปรายการที่ 14 ค่ะ รายการที่ 14 เหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ รายการที่ 14 เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ 300 บาทค่ะพี่ๆสำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ รายการที่ 14 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 15 ค่ะ รายการที่ 15 เป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชค่ะ รายการที่ 15 นะคะ รูปหล่อพระพุทธชินราชค่ะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะ รายการนี้นะคะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 15 ค่ะ นี่ค่ะ ใต้ฐานนะคะ เก่าๆเลยนะคะพี่ๆนะองค์นี้นะคะ รายการที่ 15 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 16 ค่ะ รายการที่ 16 เหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ วัดบ้านไร่นะคะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ นี่ค่ะ รายการที่ 16 นะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 17 ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อลุ่งค่ะ รายการที่ 17 รูปหล่อหลวงพ่อลุ่งค่ะ นี่ค่ะ องค์นี้สำหรับรายการที่ 17 นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อลุ่งค่ะ ต่อไปรายการที่ 18 ค่ะ รายการที่ 18 เหรียญหลวงพ่อคงค่ะ รายการที่ 18 เป็นเหรียญหลวงพ่อคงค่ะ นี่ค่ะสำหรับรายการที่ 18 นะคะพี่ๆนะ เหรียญหลวงพ่อคงค่ะ ต่อไปรายการที่ 19 ค่ะ รายการที่ 19 เหรียญเสมาหลวงพ่อเดิมค่ะ วัดหนองโพค่ะ รายการที่ 19 นะคะ เหรียญเสมาหลวงพ่อเดิมค่ะ 2470 ค่ะ นี่ค่ะ รายการที่ 19 นะคะ ต่อไปรายการที่ 20 ค่ะ รายการที่ 20 เหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ค่ะ รายการที่ 20 นะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ค่ะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิม ด้านล่างเขียนว่า 08 นะคะ รายการที่ 20 300 บาทค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปรายการที่ 21 ค่ะ รายการที่ 21 เหรียญหลวงพ่อโสธรหน้ากากทองค่ะ รายการที่ 21 เหรียญหลวงพ่อโสธรหน้ากากทองค่ะ องค์นี้สำหรับรายการที่ 21 นะคะ ต่อไปรายการที่ 22 ค่ะ รายการที่ 22 นะคะ เหรียญหลวงปู่สุขค่ะ รายการที่ 22 เหรียญหลวงปู่สุขค่ะ รายการที่ 1 ถึงรายการที่ 22 นะคะ รายการละ 300 บาททุกรายการนะคะ นี่นะคะ องค์นี้รายการที่ 22 ค่ะ ปู่สุข 300 บาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 23 กับ 24 ราคา 400 บาทนะคะ องค์นี้รายการที่ 23 ค่ะ เป็นพระปิดตาเก่าๆนะคะพี่ๆนะ องค์นี้ 400 บาทค่ะ พระปิดตาองค์นี้นะ ด้านหลังค่ะ สำหรับรายการที่ 23 400 บาทค่ะ สวยๆเก่าๆนะคะพี่ๆนะ ชอบองค์ไหนรายการไหนแจ้งน้องพูดคุยกับน้องก่อนได้นะคะ อยากชมรูปภาพเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์ทางเบอร์โทรได้เลยนะพี่นะ นี่ค่ะ องค์นี้ 400 บาทค่ะ พระปิดตาค่ะ รายการที่ 23 นี่ ต่อไปค่ะ รายการที่ 24 ค่ะ รายการที่ 24 เป็นพระปิดตามีรอยจานล้อมรอบองค์นะคะ เต็มองค์นะคะพี่ๆนะ องค์นี้ 400 บาทค่ะ รายการที่ 24 ค่ะ รอยจานชัดเจนค่ะพี่สวยๆเลยค่ะ ด้านข้างค่ะ นี่นะคะสำหรับรายการที่ 24 ค่ะ พระปิดตา 400 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปรายการที่ 25 นะคะ ราคา 500 บาทนะคะ จะเป็นพระยกชุดนะคะ มี 5 องค์นะคะ นี่นะคะ พระเบญจภาคียอดนิยมนะคะ ลาภยศเงินทองค่ะ ยกกรอบนี้นะคะพี่ๆนะ 5 องค์นะคะ ราคา 500 บาทนะคะ มีพระรอดค่ะ เดี๋ยวหนูซูมให้ดูทีละองค์นะคะ องค์นี้เป็นพระรอดนะคะ พระซุ้มกอค่ะ แล้วก็พระสมเด็จวัดระฆังค่ะ พระนางพญาค่ะ แล้วก็พระผงสุพรรณนะคะ 5 องค์นี้นะคะได้ยกกรอบเลยนะคะพี่ๆนะ 500 บาทนะคะ รายการที่ 25 นะคะ ชุดพระเบญจภาคียอดนิยมนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ สวยๆเลยค่ะพี่ หนูได้มาชุดเดียวนะคะ องค์นี้นะคะได้มาชุดเดียวนะ รายการที่ 25 นะคะ ยกกรอบเลย 500 บาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการสุดท้ายค่ะ รายการสุดท้ายรายการที่ 26 ค่ะ รายการที่ 26 เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยม 700 บาทค่ะ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมรายการที่ 26 700 บาทค่ะ นี่นะคะ ด้านข้างค่ะ ใต้ฐานค่ะ องค์นี้รายการที่ 26 นะ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยม 700 บาทค่ะ นี่นะคะ พี่ๆสามารถรับชมดูก่อนได้นะคะ ดูให้ชอบดูให้ใช่ดูให้ถูกใจพี่ๆก่อนนะ รายการที่ 1 ถึงรายการที่ 22 รายการละ 300 บาทค่ะ รายการที่ 23 และ 24 รายการละ 400 บาทนะคะ ส่วนรายการที่ 25 เป็นชุดพระเบญจภาคียอดนิยมนะคะ มี 5 องค์นะคะในกรอบนะคะ ราคา 500 บาทนะ ส่วนรายการสุดท้ายรายการที่ 26 เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมราคา 700 บาทค่ะ ทุกรายการมีบริการเก็บปลายทางแล้วก็โอนเงินนะคะ ปลายทาง 1 รายการบวกค่าจัดส่ง 50 บาทค่ะ 2 รายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีค่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนเงินจัดส่งให้ฟรีตั้งแต่รายการแรกไม่มีบวกเพิ่มนะคะ พี่ๆสามารถเลือกตามที่สะดวกได้เลยนะคะ น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องของน้องด้วยนะคะพี่ๆนะ ฝากช่องของน้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกๆท่านนะคะ เป็นช่องเล็กๆน้อยๆช่องนี้นะคะพี่ๆนะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ กราบสวัสดีค่ะ